พี่น้ำ เซอร์ไพรส์ค่ะ จันเปิดตาแล้วนะคะ พี่น้ำเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ใครมาเหรอคะที่รัก
อืม นี่มันอะไรกันคะ ผู้หญิงคนนี้เป็นใครเหรอคะ
ฉันเป็นภรรยาของน้ำค่ะ
จริงเหรอคะพี่น้ำ
ถึงเวลาพูดความจริงแล้ว
ฉันต้องขอโทษแทนน้ำสามีฉันด้วยนะคะ ที่เขาเข้าไปดูแลคุณตอนที่คุณมองไม่เห็น เป็นเพราะเขาเห็นว่าคุณชาติตระกูลดี น่าจะพอมีเงินช่วยเหลือครอบครัวเราได้อะค่ะ
ที่พี่น้ำทำดีกับฉัน เพราะหวังจะหลอกเงินฉันอย่างนั้นเหรอคะ
พวกเราต้องขอโทษจริงๆค่ะ ถ้าพวกเราไม่ลำบากคงไม่ทำแบบนี้หรอกค่ะ
ที่ผ่านมา พี่น้ำหลอกจันมาตลอดเลยเหรอคะพี่เมฆ
จัน ผู้ชายคนนั้นไม่คู่ควรที่จันจะเสียน้ำตาให้ จันเชื่อพี่นะ จันลืมผู้ชายคนนั้นไปซะ
ทำไมเขาต้องหลอกจันด้วยอะคะ ทำไมเขาต้องทำกับจันแบบนี้อะทำไมอะทำไม
จันอย่าร้องไห้สิจัน จันอยากให้คนเลวที่หลอกจันเนี่ย หัวยอสมเพชจันเหรอ ไม่ลองนะจันนะ
ไม่ค่ะ ฉันไม่อยากให้ใครมาสมเพชเวทนาจันอะ
เก่งมากจ้ะจัน จันเก่งมากนะ ถ้าอย่างนั้นจันต้องสัญญากับพี่นะ ว่าจันจะลืมผู้ชายคนนั้นไปซะ ลืมผู้ชายคนนั้นไปให้หมด นะ จันสัญญากับพี่นะ
ค่ะ จันสัญญาค่ะ จันจะลืมพี่น้ำ ลืมเรื่องทุกอย่างที่นี่ จันจะลืมให้หมด
ถ้าอย่างนั้นเรากลับมิลานกันเถอะจ้ะ
เราสัญญากับพี่เมฆไว้แล้ว ว่าเราจะต้องลืม ทำให้ได้สิอิงจันทร์ หยุดร้องไห้ได้แล้ว
บัคกะบูอินเตอร์